แล้วจ้าฟอร์จูเนอร์รุ่นพิมพ์นิยม รุ่นนี้เขาเรียกว่า ไอ้หน้าทศกัณฐ์รุ่นทศกัณฐ์นะฟรีดาวน์กับค่างวด 6,000 ปี 2010 เอาไว้ถามไปเลย
มันคือรุ่นอะไรครับรุ่นทศกัณฐ์พี่
รุ่นทศกัณฐ์นะ เรื่องเดียวกับพระลักษณ์พระรามมันแหละ
กับนางสีดาเหรอพี่
ใช่
อ๋อ
นะเรื่องเดียวกัน
อ๋อ
นะนี่ หน้าทศกัณฐ์มันคือหน้ายักษ์หน้ายักษ์
ครับ อ๋อ
หน้ายักษ์หน้ายักษ์
หน้ายักษ์ก็เลยเรียกรุ่นทศกัณฐ์โอ้พี่ ผมก็ไม่เคยดูรามเกียรติ์ด้วยดิ
ดูอะไรดูแต่แม่นาค
ดูแต่แม่นาคพระโขนง
หรือดูแต่สัปเหร่อ
ดูสัปเหร่อเพิ่งมาพี่ผมดูแต่ไอ้แดงอ่ะ
อ้าวนะ Fortuner 3.0 V รถปี 2010 ราคาขาย 550,000 บาท และที่สำคัญให้ผ่อนเพียงแค่ 6,000 บาท ไปชม
โอ้โห
นะ
โคตรถูกอ่ะพี่
เกียร์ออโต้เบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้า ไม่แสนไปปลายนะจ๊ะ170,000 180,000นะมาพร้อมกับจอ Android แอร์ดิโคตรเย็นเลยไปลูกจ๋า ไปดูรอบคันเลย รถไม่มีเฉียวชนแน่นอน
เพราะอะไรพี่พลิกคว่ำมาแล้ว
นะ <laughs> ไม่ชนคนอื่นมีแต่คนอื่นมาชน
อ๋อ
<laughs> หยอกหยอกนะทะเบียนกรุงเทพไม่ใช่ชลบุรี
ก็ยังชั่ว อ๋อ
นะรถสามารถดูรถตัวจริงได้ที่เต็นท์รถมือสอง TJ Auto เขตนะ
เท
เขตใช่ไหม
ครับ
นะอยู่ที่กรุงเทพมหานครสาขากรุงเทพวันนี้ไอ้เสมมารีวิวรถที่สาขากรุงเทพนะครับนะอยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกสามารถมาดูรถตัวจริงได้หรือทดลองขับได้เลยนะรับชมคลิปวิดีโอนี้เอาไปผ่อนเพียงแค่
จ้ะ
6,000 บาท เริ่มต้น 6,000 นะ 550,000 บาทเท่านั้น Fortuner 3.0 เครื่องดีเซลรับประกันเครื่องเกียร์เดิมทุกอย่าง ไม่มีเฉียวชนพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะ รับประกันไม่มีการตัดต่อเลขซีตัดต่อเลขผนังโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า Facebook TikTok หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านพิมพ์คำว่าสุดสุดสุดไกเสมรถซิ่งแล้วแชร์ไปคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ว่าไงวัยรุ่นจ๋า